สวัสดีครับทุกคนวันนี้ พบกับกะเหรี่ยงดอยแล้วนะครับรีวิว isuzu นะครับ ของก้อนหินนะครับ ระหว่าง isuzu กับรีโวนะครับ ป้อง สามเก้า นี่ รีโวนะครับ ในสองคันนะครับ นี่นะครับทุกคน เมื่อกี้รีโวนี่ได้ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องเฉลี่ยที่บินนะครับนี่นะครับ นี่นะครับหนักๆนะครับ อันนี้น่าจะประมาณสองสองตังประมาณสองตันหนึ่งร้อยนี่นะครับisuzuนะครับคันนี้ไม่รู้น้ำเผาหรือว่า เดี๋ยวไปจอดข้างนอกดูนะครับเดี๋ยวค่อยไป ถ่ายดูนะครับ อันนี้รีโวเหมือนกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคันไหนที่มันน้ำเผานะครับ ระหว่างรีโวนะครับกับisuzuนะครับ เผาเดินนะนี่เผาเดินทุกคันนะครับ ดูนะครับ ดูisuzuคันแล้วนะครับ <laughs> isuzuเหลือประมาณ นิ้วหนึ่งนะครับ ดูรีโวนะครับ
我到我家里了来。
รีโว รีโวเหลือประมาณสองนิ้วนะครับ ดูอีกคันหนึ่งครับรีโวคันนี้เหมือนกัน นี่นะครับ จับแบบเต็มเต็มทุกคันเลยนะครับ
โอ้ผัดท่อดิเลย
โอ้
นั่นน่ะเนี่ย家里话多钱？
คันนี้เหลือประมาณหนึ่งนิ้วนะครับรีโวนะครับ
你你主要他ผัดท่อดิเลย
ดูนะครับisuzuคันนี้นะครับ
ผัดท่อดิ
โอ้เหลือประมาณสามนิ้วนะครับนี่เสริมแหนกเข้าไป ข้างละสองแผ่นนะครับมีแหนกตรงอันหนึ่งแล้วก็แหนก งออันหนึ่งนะครับ
นี่นะทอขาข้าซื้อ
นี่นะครับ
เรียกทอขาข้า
ประมาณนี้นะครับ โอ้ของเขาเนี่ยเหลืออีก ไปขึ้นเลยนะ
啊，我说说搞球啊呢，就错不了。